สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำแจกันนะคะ เริ่มจากสเก็ตวงกลมนะคะ ที่ด้าน top plane ค่ะ แล้วก็ใส่ขนาดให้กับมันนะคะ จากนั้นเราสร้างแพลนนะคะ แล้วก็ใส่ระยะห่างจาก top plane ไปตรงนี้ค่ะ จากนั้นสเก็ตวงกลมอีกรูปหนึ่งตรง plane ค่ะ จากนั้นนะคะ เข้าไปที่ Loft ค่ะ ต่อไปเราจะทำการเจาะรูนะคะโดยใช้เชลค่ะ แล้วก็ใส่สีให้มันนิดนึงนะคะ ค่ะ เท่านี้นะคะ เราก็จะได้แจกันที่สมบูรณ์แบบแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ